นี่คือเรื่องราวของชายที่มีชื่อว่าชาลี เขาคือตำรวจผู้เป็นที่รักของคนในเมือง และจู่ๆวันหนึ่งก็มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น ชาลีได้ให้ทิปสาวเสิร์ฟเป็นจำนวนเงิน 60 ล้าน นั่นคือจำนวนเงินที่เยอะมาก นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมตำรวจธรรมดาคนหนึ่งเขาถึงให้ทิปสาวเสิร์ฟได้มากขนาดนั้น เรื่องราวจะเป็นยังไงก็ขอเชิญทุกคนรับชมได้ในการสรุปเรื่องราวของ It Could Happen to You ขออย่าให้เงินมาบดบังหัวใจรักของเรา เชิญทุกคนรับชมได้เลยครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วยนะครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นที่นิวยอร์กซิตี้เช้านี้ก็เป็นเช้าปกติทั่วไป มีอุบัติเหตุใหญ่เกิดขึ้นในเช้านี้ ชาลีก็ได้เข้าไประงับเหตุการณ์ก่อนที่มันจะบานปลาย ระหว่างที่เขามาออกลาดตระเวน เขาก็ได้รับฟังปัญหาของทุกคนในเมือง เขาช่วยทุกคนเท่าที่เขาจะทำได้ ทั้งการสอนกีฬาให้กับเด็ก การช่วยคนตาบอดข้ามถนน หรือแม้แต่การทำคลอดเด็กบนรถประจำทาง ไม่มีใครเลยในเมืองที่จะโกรธหรือเกลียดชาลี แต่ในเรื่องความรักของเขานั้น เขาอาจจะไม่ค่อยโชคดีนัก ภรรยาแต่งงานกับเขาเพราะคิดว่าตำรวจจะรวย เธอมักจะพูดกับคนอื่นเสมอ ถ้าเธอมีโอกาสเมื่อไหร่เธอก็จะไปจากเขา เรื่องตัดกลับมาที่หญิงสาวคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าอีวอน เธอเป็นหนี้บัตรเครดิตจำนวนมาก แต่นั่นก็ไม่ใช่ฝีมือของเธอหนี้ทั้งหมดสามีเก่าของเธอเป็นคนก่อขึ้น และเขาก็หนีไป เธอไม่มีเงินพอจะฟ้องหย่าเขาด้วยซ้ำ และศาลก็ตัดสินให้เธอเป็นบุคคลล้มละลาย หลังจากที่ชาลีกลับมาถึงบ้าน ภรรยาก็บอกเขาให้ไปซื้อลอตเตอรี่ เธอฝันว่าพ่อเธอมาบอกว่าเธอถูกแจ็คพอต แต่ชาลีก็พูดกับเธอ เธอเกลียดพ่อไม่ใช่หรอ เธอเองก็บอกเขา มันไม่สำคัญหรอก บอกใบ้ก็คือบอกใบ้ ในวันต่อมาชาลีก็มาซื้อลอตเตอรี่ที่ร้าน หลังจากซื้อเสร็จเขากับคู่หูก็แวะไปกินข้าวที่ร้าน และชาลีก็ได้เจอกับสาวเสิร์ฟคนหนึ่งเข้า ซึ่งเธอก็คืออีวอน เขาเห็นเธอดูเครียดๆเขาจึงพยายามเล่นมุกให้เธอสบายใจ ซึ่งมันก็ได้ผล หลังจากที่อีวอนเจอเรื่องร้ายๆมาในวันนี้ เธอก็ยิ้มได้เพราะชาลี และทั้งสองคนก็มีโอกาสได้คุยกัน แต่จู่ๆก็มีเหตุด่วนแจ้งเข้ามาทางวิทยุ ชาลีกับคู่หูจึงต้องรีบออกไป เขามาจ่ายเงินกับสาวเสิร์ฟคนนั้น แต่เขาลืมไปว่าเขาเพิ่งซื้อลอตเตอรี่ในวันนี้ เขาจึงไม่มีเงินพอที่จะให้ทิปอีวอน และเขาก็ได้พูดกับอีวอนไว้ งั้นก็เอาอย่างนี้ละกัน ผมเพิ่งจะซื้อลอตเตอรี่มา หลังจากประกาศผลพรุ่งนี้ ถ้าผมถูกผมจะแบ่งรางวัลให้คุณครึ่งหนึ่ง ซึ่งอีวอนเองก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เธอก็บอกว่าตกลงตามนั้น และชาลีก็จากไป และในค่ำคืนนั้น เรื่องไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นกับชาลี เขาถูกลอตเตอรี่รางวัลแจ็คพอต ซึ่งมันมีมูลค่ากว่า 2,000 ล้าน เขาและภรรยาดีใจกันมาก และชาลีก็ได้สารภาพกับภรรยา เธอก็บอกให้เขาโกหกสาวเสิร์ฟซะ คุณทำเรื่องดีๆมาทั้งชีวิต คุณเห็นแก่ตัวบ้างจะเป็นไรไป เขาคิดอยู่นานว่าเขาควรจะทำยังไง และคู่หูก็ได้บอกกับเขาทำในสิ่งที่นายควรทำเถอะเพื่อน ถ้าไม่ทำนายอาจจะเสียใจไปทั้งชีวิตเลยก็ได้นะ และเขาก็ได้เข้าไปหาอีวอน อีวอนและสาวเสิร์ฟคนอื่นถูกเจ้านายใช้งานอย่างหนัก พวกเธอจึงร่วมมือกันแกล้งเจ้านาย และชาลีก็ได้คุยกับอีวอน เขาได้มอบของขวัญชิ้นหนึ่งให้กับเธอ นั่นก็คือสายของแว่นตา อีวอนมักจะลืมแว่นตาของเธออยู่เสมอ อีวอนรู้สึกดีใจมากและกล่าวขอบคุณชาลี และชาลีก็ได้บอกกับเธอทิป2เท่าหรือว่าครึ่งหนึ่งจากลอตเตอรี่เขาให้อีวอนเลือกซึ่งอีวอนก็พูดไปเล่นๆเอาส่วนแบ่งจากลอตเตอรี่ละกันวันนี้ชาลีให้เธอมามากพอแล้วเธอไม่คิดว่าเขาจะถูกรางวัลและชาลีก็ได้หยิบลอตเตอรี่ให้เธอดูอีวอนถึงกับช็อกชาลีถูกลอตเตอรี่รางวัลแจ็คพอตเธอดีใจจนเข้าไปกระโดดกอดชาลีนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เธอเคยได้รับแต่ถึงแม้ว่าเธอจะดีใจแค่ไหน นี่มันก็เป็นสิ่งที่มากเกินไปสำหรับเธอชาลีไม่ควรจะให้เธอมากขนาดนี้แต่ชาลีก็ได้บอกกับอีวอนคุณรับไว้เถอะนะคุณน่ะควรจะได้รับมันเขารู้ว่าอีวอนเจออะไรมาบ้างทั้งหนี้บัตรเครดิตที่ทำให้เธอล้มละลายสามีของเธอที่เอาแต่ก่อเรื่องไหนจะมีเจ้านายที่คอยจะกดขี่ข่มเหงชาลีเต็มใจที่จะให้เธอและในวันต่อมาพวกเขาก็เดินทางไปรับรางวัลภรรยาของชาลีไม่ค่อยพอใจนักแต่ชาลีก็บอกกับเธอคุณลองคิดดูสิเรื่องนี้น่ะมันจะทำให้คุณโด่งดังมากขนาดไหนเธอจึงยอมแบ่งรางวัลให้กับอีวอนมีคนถูกรางวัลพร้อมเขาจำนวน9คนรางวัลจึงลดลงไปพวกเขาได้เงินมาเพียง120ล้านแต่ยังไงมันก็เป็นจำนวนที่เยอะมากอยู่ดีหลังจากการรับรางวัลจบลงเรื่องของชาลีก็โด่งดังไปทั่วประเทศเขาเป็นที่รู้จักในนามตำรวจผู้ใจบุญหลังจากที่ได้เงินภรรยาก็เอาเงินไปช้อปปิ้งอย่างหนักและเมื่อชาลีเจอคนที่ลำบากเขาก็ให้เงินช่วยเหลืออยู่เสมอส่วนในด้านของอีวอนเธอได้นำเงินไปจ่ายหนี้บัตรเครดิตแล้วก็ซื้อของกินอร่อยๆมากินแค่นี้เธอก็มีความสุขมากพอแล้วและเมื่อข่าวของเธอแพร่กระจายออกไป สามีเก่าก็ตามมาตื้อเธอแต่เธอก็รีบวางสายเขาไปในวันต่อมาชาลีก็ลาดตระเวนตามปกติแต่เมื่อเขาเข้าไปในร้านขายของเขาก็รู้สึกแปลกๆเขารู้ว่าจะต้องมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นและมันก็เป็นแบบนั้นโจรได้บุกเข้ามาปล้นร้านแต่ชาลีก็รู้ทันและสามารถจัดการโจรพวกนั้นได้แต่ดูเหมือนว่าโชคของเขาจะหมดแล้วชาลีถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและหลังจากเหตุการณ์นั้นจบลงชาลีก็ได้รับเหรียญเชิดชูเกียรติและนอกจากนั้นเขาก็ได้บริจาคเงิน 300,000 ให้กับกรมตำรวจและเขาก็ตัดสินใจเกษียณตามคำสั่งของภรรยาส่วนในด้านของอีวอนเธอได้ซื้อร้านอาหารที่เธอทำงานอยู่และเธอยังมีโต๊ะอาหารพิเศษโต๊ะหนึ่งด้วยมันคือโต๊ะอาหารในชื่อของชาลีใครก็ตามที่ไม่มีเงินพอจะซื้ออาหารพวกเขาก็สามารถมากินได้แบบฟรีๆที่โต๊ะนี้แต่ในด้านภรรยาของชาลีนั้นเธอเริ่มใช้เงินฟุ่มเฟือยมากขึ้นเรื่อยๆเธอได้นำเงินไปลงทุนจำนวนมากซึ่งชาลีก็พยายามเตือนแต่เธอก็ไม่ค่อยฟังนักชาลีได้ซื้อของขวัญให้กับคู่หูมันคือตั๋วดูการแข่งของทีมที่คู่หูชอบซึ่งคู่หูก็กล่าวขอบคุณและกอดชาลีในค่ำคืนต่อมางานฉลองบนเรือสำราญได้ถูกจัดขึ้นภรรยาของชาลีได้เจอชายคนหนึ่งเข้าและเธอก็หลงชายคนนั้นจนไม่สนใจชาลีชาลีได้ลงไปรับอีวอนแต่ในระหว่างนั้นเรือสำราญก็ขับออกไป ทั้งสองคนพลาดเรือสำราญในเที่ยวนั้น พวกเขาจึงตัดสินใจไปกินข้าวร่วมกัน ทั้งสองเริ่มคุยกันกับเรื่องที่เกิดขึ้น ชีวิตคู่ของทั้งสองไม่ค่อยดีนัก และเมื่อพวกเขาได้คุยกันไปสักพัก ทั้งสองคนก็เริ่มรู้สึกดีต่อกัน และค่ำคืนนั้นก็จบลง ในวันต่อมาชาลีก็ได้ไปเที่ยวกับอีวอน ทั้งการไปเล่นสเก็ตจนชาลีตกน้ำ การจ่ายค่ารถไฟให้คนที่กำลังกลับบ้าน รวมถึงการพาเด็กๆที่ชาลีรู้จักไปสนามเบสบอลอีกด้วย ทั้งสองคนรู้สึกดีอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และหลังจากที่ชาลีกลับมาที่บ้าน เขาก็ทะเลาะกับภรรยา ภรรยาบอกเลิกเขาและไล่ชาลีออกจากบ้าน ส่วนทางด้านของอีวอน สามีเก่าก็ตามมารังควานเธอ เธอจึงเก็บของและหนีออกจากบ้านหลังนั้น เด็กๆในหมู่บ้านได้ตามมาส่งชาลี คนดีๆแบบเขาไม่ควรจะเจอเรื่องแบบนี้ และชาลีกับอีวอนก็ได้เจอกันที่โรงแรม และสุดท้าย ทั้งสองคนก็ตัดสินใจบอกความในใจต่อกัน การฟ้องหย่าของชาลีกับภรรยาได้เริ่มต้นขึ้น ชาลีควรที่จะได้เงินทั้งหมด เพราะภรรยาบอกให้เขาซื้อเลข 27 แต่ชาลีเป็นคนเลือกซื้อเลข 26 แต่ชาลีก็ไม่สนใจเงินรางวัล เขายกเงินทั้งหมดให้กับภรรยา แต่ภรรยาไม่จบแค่นั้น เธอจะเอาเงินทั้งหมดคืนจากอีวอน ซึ่งชาลีไม่ยอมให้เป็นแบบนั้น การฟ้องร้องจึงดำเนินต่อไป พวกเขาได้ขึ้นศาลกันอยู่สักพัก และเมื่อการให้การของทั้งสองฝ่ายจบลง ภรรยาก็กลายเป็นฝ่ายชนะ และเมื่อผลออกมาเป็นแบบนั้น อีวอนก็รีบวิ่งหนีชาลีไป ชาลีถึงกับเครียดในสิ่งที่เกิดขึ้น เขาไม่มีเงินติดตัวเลยสักนิด เขาต้องมานอนอยู่ที่บ้านคู่หู และหลังจากผ่านไปหลายวัน เขาก็ตัดสินใจไปหาอีวอน และเขาก็ได้รู้ความจริง อีวอนไม่ได้เสียใจเรื่องเงิน เธอเสียใจที่รับเงินรางวัลและทำให้ชาลีต้องเป็นแบบนี้ เธอหลงรักเขาเพราะความดี เธอรักเขาตั้งแต่ตอนที่เขาให้สายของแว่นตาเธอด้วยซ้ำ เธอไม่เคยเจอใครที่ดีแบบนี้มาก่อนในชีวิต ชายที่โอบอ้อมอารีและพร้อมจะช่วยเหลือคนอื่นเสมอ นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เธอรักเขา ทั้งสองคนตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่นอกเมือง ชาลีจะเป็นตำรวจที่บ้านนอก ส่วนอีวอนจะเป็นสาวเสิร์ฟที่บ้านนอกเช่นกัน แค่พวกเขามีกันและกันก็พอแล้ว และจู่ๆก็มีคนจรจัดเข้ามาที่ร้าน ซึ่งชาลีกับอีวอนก็แบ่งอาหารให้ชายคนนั้น และค่ำคืนนั้นก็จบลง แต่ในวันต่อมาก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น จดหมายจำนวนมากถูกส่งมาหาทั้งสองคน และในจดหมายทุกซองนั้น มันมีเงินถูกแนบมาด้วยชายจรจัดในคืนนั้น ความจริงแล้วเขาเป็นนักข่าวที่ปลอมตัวมา และเขาก็ถ่ายทอดความดีของทั้งสองคนไปทั่ว และเมื่อทุกคนในประเทศรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น ทุกคนในประเทศก็ร่วมมือกันบริจาคเงินให้ทั้งสองคน ทั้งสองคนทำความดีมามากพอแล้ว ถึงเวลาที่พวกเขาจะได้รับค่าตอบแทนบ้าง เงินทั้งหมดถูกส่งมากว่า 18 ล้าน และหลังจากวันนั้น ทั้งสองคนก็ได้แต่งงานกัน ชาลีได้กลับมาเป็นตำรวจที่เขารัก ส่วนอีวอนก็ได้ร้านของเธอคืน และทั้งสองคนก็ยังคงทำความดีต่อไป ส่วนภรรยาเก่าของชาลีก็ได้เงินทั้งหมดไป แต่เธอก็ไม่ได้โชคดีขนาดนั้น สามีใหม่ของเธอเป็นนักต้มตุ๋นและเขาก็นำเงินทั้งหมดของเธอหนีไป และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังเก่าที่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นหนังที่เก่ามาก หลายคนก็อาจจะคงพลาดมันไป ผมเลยนำมันมา spoil ให้ทุกคนได้ฟังกันครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่รับชมจนมาถึงตอนนี้ สวัสดีครับ